สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับครับมาฮอดแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับ เก๋ใหญ่เมืองทองครับ เจ้าแม่เลขหุ้นนะครับ ส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขสวยๆงามๆเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี เด้อครับเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับ ครับตัวเลขนะครับเด้อครับตัวเลขลาวพัฒนาครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ดแล้วครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ แนวทางตัวเลขครับ เก๋ใหญ่กับเพิ่งได้ส่งมาครับหลังจาก ห่างหายไป นานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปขอนำเพิ่นเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ ทำกิจการของเพิ่นอยู่ในตลาดพุ่นล่ะครับตลาดเมืองทองครับเก๋ใหญ่เมืองทองครับ เจ้าแม่เลขหุ้นครับ ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะครับเดี๋ยวก็จะหาเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งกันครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลข ครับ เลขลาวครับลาวพัฒนาล่ะครับ ครับงวดแรกเนาะครับเนาะงวดแรกของเพิ่นครับงวดแรกแหกมันครับเอาเห็นแล้วครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะครับเอา เดี๋ยวสิลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเพิ่นส่งมาแล้วครับสำหรับตัวเลข ตัวเลขเด้อครับเด้อครับ ขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ บ่ว่าเขามาใหม่ หรือ เอฟ ซี เก่าครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา เป็นเลขลาว ลาวพัฒนาครับประจำวันที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปดแล้วครับ ครับสำหรับตัวเลข ครับเลข บ่ค่อยชัดปานนี้ครับ เอา เลขรูด ครับรูด เลขวิ่งเลขรูดแหละครับรูดไปที่สองกับเจ็ดครับ สองกับเจ็ด ครับอัน กะเลขวินครับเอาไปวินเบิ้งครับ สองสี่ ห้า สองสี่ห้าเจ็ดครับ สองสี่ห้าเจ็ดครับ งวดที่แล้วมันออกสี่สองครับเปิดให้มาสองสี่งวดนี้ครับ เป็นเลขสูตรนะครับ เป็นเลขสูตร ครับสำหรับจับคู่ เลขจับคู่หกคู่ของ เจครับเลขหกคู่ เจ็ดห้า เจ็ดห้า ตัวแรก เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ด เจ็ดหกครับ อันนี้เป็นเจ็ดหก เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกครับ สองครับที่นี่สอง เพิ่นจับลูดวิ่งลูดมาสองกับเจ็ด ครับก็มีสองสอง สองสองเป็นเลขเบิ้ล สองเจ็ด สองเจ็ด สองหก ครับ ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวบนล่างครับ ครับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับลาวพัฒนา ของเก๋ใหญ่ ชุดนี้เก๋ใหญ่เมืองทองครับ เก๋ใหญ่เมืองทองเก่งไปที่เจ็ดครับ เจ็ดลองสอง ครับสองสี่ห้าเจ็ดนี่เป็นเลขวินครับเอาไปวิน มัก หามัก มักหามักซี่ก็จับไปครับ เอามาเบิ่งสามตัวครับสามตัวเก๋ใหญ่ เจ็ด สองเจ็ด สามตัวมักกะจัดคัดกะพานแล้วครับ เจ็ดสองเจ็ด หนึ่ง หนึ่งสอง สอง หนึ่งสองสอง ครับ มีสองหางครับ จัดไปที่สองหางหนึ่งสองสอง เจ็ดสองเจ็ดครับ เก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับเอาใส่ลูกกูเป็นกัน เก๋ใหญ่ เก๋ใหญ่ เมืองทอง เมืองทองเนาะครับเนาะครับเก๋ใหญ่เมืองทอง ครับ เก๋ใหญ่เมืองทอง ครับเพิ่งมาส่งมาครับเพิ่งส่งมาครับใหม่ๆ เป็นงวดแรกของเพิ่นครับ หลังจาก หยุด ทางส่องเสียงยาพาเลาะ หยุดมากอะเป็นเวลาโดนเติบอยู่ครับ เกิดอุบัติเหตุทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะครับ ขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามครับการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะครับ ก็บ่มีหยังมาตอนครับ ครับสำหรับลาววันที่ยี่สิบเจ็ดลาวพัฒนามื้อแรกนี่ครับเป็นวันจันทร์ครับ กรกฎาคมหกแปด เก๋ใหญ่ครับ เก๋ใหญ่หลุดไปที่ เก๋ใหญ่หลุดไปที่สองกับเจ็ดครับตัวร่องของเพิ่นเป็นสอง กลมเด่นเจ็ดเนาะครับเนาะครับเอา กลมเด่นเจ็ดสองครับเลขกลมเด่นครับ เจ็ดหกครับเจ็ดหกตัวรองครับ ตัวรองเป็นเจ็ดหก ครับนี่เป็นเลข สามตัว ครับ เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกสองสองสองเจ็ดแหละครับสองเจ็ดตัวเก่งของเพิ่น สองเจ็ดเจ็ดสองกลับเอาครับ สองเจ็ดสองหกครับ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดนะครับ ตัวนี้อาจสิบ่ชัดอาจสิว่าเป็นหนึ่ง เลขสอง เลขสองเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เลขสองเจ็ดสองเจ็ดครับ เจ็ดสองเจ็ด ครับเนี่ยเป็น นี่ครับตัวเลขของเก๋ใหญ่ครับมือแรงนะครับเด้อครับเอาไปโชคไปมานไปลำไปรวยครับ สำหรับตัวเลขครับก็มีความเสี่ยงครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับเลขลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดแหละครับ ครับครับบ่หลายโตบ่หลายคูครับพิจารณาเบิ่งครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้มักเนาะครับเนาะครับผู้คัดกับพานล่ะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง ครับ ให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาเอาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับ เฮงๆเด้อครับเด้อครับปังๆครับพอกันไหมล่ะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ